ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเซกิแมนสุพรรณบัตรคนเดิมนะฮะก็วันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเช่นเคยแต่คือสิ่งที่แปลกใหม่นั่นก็คือการจัดโซนการจัดโซนนิ่งการจอดรถการชมและการเชียร์จะมีอรรถรสมากขึ้นก็ต้องปรับตัวกันไปซึ่งวันนี้สุพรรณบุรี เอฟ ซี นั้น ต้อนรับการมาเยือนของทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะฮะซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์อีกสัปดาห์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต
ครับพอดีเรามาเจอครอบครัวพ่อลูกคู่หนึ่งนะฮะเป็นครอบครัวที่มาตามเชียร์สุพรรณบุรี
ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นความภูมิใจ
เอฟ ซี มาพอสมควรแล้วผมเห็นเขามานานแล้ววันนี้ผมอยากจะคุยกับเขานะฮะสวัสดีครับอาเดียสวัสดีครับ
ไปชั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเรา
สวัสดีครับ
ครับ
ก็มีลูกหลานเป็นยอดนัก
ชื่ออะไรครับเนี่ย
น้องภูมิครับ
ฟุตบอล
อ่าน้องภูมิน้องภูมิน้องภูมิชอบดูบอลไหม
ชอบครับ
ครับแล้ววันนี้น้องภูมิคิดว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี ชนะเปล่า
ทีมช้างศึกยุทธหัตถี
ชนะไหม
ไม่รู้อ่ะ
ฝีมือดีนามไม่ลือกระชอน
ไม่รู้เหรอ ชนะสิ <laughs> ครับผมก็นี่คือน้องภูมินะฮะลูกชายของอาเรียเป็นแฟนคลับสุพรรณบัตรอีกคนนะฮะ
รับใช้แผ่นดินเกิดเมืองนอน ชิงนำไปก่อนยิงให้ได้ประตู
ครับ วันนี้ผมอยากถามพี่เดียนิดนึงคิดว่าสุพรรณบุรี
ชัยชนะในสนามคือ
เอฟซี ชนะไหมฮะ
ครับวันนี้สุพรรณต้องได้สามแต้มแน่นอนครับ
ประตูชัยชนะยิ่งใหญ่ชนะใจคน
เพราะวันนี้เป็นแมตช์ใหญ่ครับ
อ๋อเป็นแมตช์ใหญ่
สู้ไม่ถอยยิงไม่มีหยุด
แล้วคิดว่าจะยิงสักกี่ประตูดี
เอาสักหนึ่งศูนย์ก็พอแล้วครับ
เป็นสุภาพบุรุษทั้งในและนอกสนา
ครับครับผมโอเคครับ แล้วจะมีอะไรฝากถึงแฟนคลับหน้าใหม่ๆบ้างฮะที่เริ่มสนใจในบอลสุพรรณบุรี เอฟ ซี อะครับ
ตอนนี้บอลเรากำลังติดกระแสนะครับ ก็อยากให้แฟนคลับใหม่ๆเข้ามาช่วยเชียร์สุพรรณบุรี เอฟ ซี ด้วยกันครับ
โอเคครับงั้นก็ต้องขอบขอบคุณนะฮะอาเดียด้วยนะฮะขอบคุณมากครับ
ช้าง สโมสรฟุตบอลสุพรรณ เอฟ ซี มียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
ครับผมก็คือว่าตอนนี้เรามาเจอแฟนคลับอีกท่านหนึ่งที่เข้ามาเป็นคู่กันนะฮะครับผมขอเรียนเชิญพี่นัทกับพี่น้อยครับผมสวัสดีครับพี่สองคนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับก็คือผมวันนี้มันเป็นแมตช์สำคัญนะพี่วันนี้บอกตรงอะไรนะ
บิ๊กแมตช์
บิ๊กแมตช์โอเคครับบิ๊กแมตช์ก็อยากจะรู้ว่าวันนี้พี่นัทกับพี่น้อยรู้สึกยังไงบ้างเห็นเดินทางไกลมา
อ่า
ก็ตั้งใจมาเชียร์เลยอะค่ะ แล้วหวังว่าสุพรรณต้องชนะสามศูนย์
โอ้
ครับก็ตื่นเต้นนะครับ ก็ตั้งใจมาด้วยใจครับ ก็คิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นใจให้กับเรา
ครับครับก็คือตอนนี้แต่ละคนนั้นก็คาดหวังมากเพราะว่าแมตช์ วันนี้คือถ้าเราชนะได้เราขึ้นเป็นจ่าฝูงโอเคอยากจะให้พี่นัทกับพี่น้อยลอง เดาสกอร์กันดูว่าวันนี้คิดว่าสุพรรณบุรี เอฟ ซี เนี่ยจะชนะชนะเท่าไหร่
พี่น้อยดาวสามสามศูนย์
สามศูนย์แล้วพี่เอาสักเท่าไหร่
ส่วนตัวพี่ก็ขอเฉือนกันไปแบบอ่า สุดมานิดหนึ่งสองหนึ่งแล้วกัน
โอเคครับ
เรากองเชียร์ต่างพร้อมใจกัน เรารักสุพรรณ เชียร์ฟุตบอลสุพรรณ เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นความภูมิใจ ไปทั่วชีวิต ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลานเป็นยอดนักฟุตบอล
โอเคนะครับก็คือเมื่อกี้นี้เราได้ มาเจอคู่แฝดคู่หนึ่งที่เขาเป็นแฟนคลับสุพรรณบุรี เอฟ ซี หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาดีแต่ยังไม่รู้จักชื่อเขาดีนะฮะเราจะมาถามกันว่าเขาเป็นใครและมาจากไหนฮะสวัสดีครับพี่ผมสวัสดีครับ ครับแล้วตกลงนี่คือใครเป็นคนพี่คนน้องฮะและใครชื่ออะไรกันบ้างฮะ
อ๋อผมคนพี่ครับชื่อใหญ่นะครับผม
ครับ
ชื่อเล็กครับ
โอเคครับทั้งพี่ใหญ่และพี่เล็กฮะแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่เล็กนี้ได้ตามบอลเชียร์เชียร์บอลสุพรรณมานานยังครับพี่
อ๋อตั้งแต่เมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับผม
อ๋อแล้วนี่ตอนนี้พี่คือ แท้จริงจริงๆแล้วพี่ตอนนี้พี่อยู่ที่ไหนครับเนี่ยเห็นตามเชียร์มาบางทีส่วนใหญ่เห็นที่ที่ผมเห็นนะนะส่วนตัวคือ เห็นพี่เชียร์แมตช์เยือนมากกว่านะฮะ
อ๋อครับผมพอดีผมพักอยู่ในกรุงเทพนะครับอยู่แถวห้วยขวางก็เลยสะดวกที่จะไปเชียร์ในกรุงเทพมากกว่านะครับผม
โอเคฮะแล้ววันนี้เป็นแมตช์ใหญ่สุพรรณบุรี เอฟ ซี ต้อนรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี วันนี้คิดว่าสุพรรณบุรีจะชนะไหมฮะ
อ๋อผมขอสักลูกหนึ่งก็ดีนะครับผม
อ๋อโอเคครับผมยังไงก็ สำหรับ พี่คนนี้เห็นเงียบๆเราขอถามอีกนิดนึงพี่ลองฟันฟันธงสกอร์ให้หน่อยว่า วันนี้สุพรรณบุรี เอฟ ซี ชนะชนะเท่าไหร่
ชนะสักลูกแต่แต่ไม่เสียประตูครับ
คิดเหมือนกันเลยสมกันแล้วเป็นที่เป็นพี่น้องกันหนึ่งศูนย์ทั้งคู่โอเคไงขอบคุณมากพี่ครับสวัสดีครับ วันนี้วันนี้เรามาเจอแฟนคลับคนหนึ่งเขาชื่อแทนแทนนเรนทรครับแต่ณวันนี้เขาอยู่ราชบุรี เอฟ ซี ฮะ เราได้เราได้บอกนักเตะของเราว่าถ้าวันนี้นักเตะคนนี้ลงนะเจาะทางเขาจบแค่นั้นแหละ ได้แต้มสามแต้มชัวร์เย้
สมญานามทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณเอฟซีมียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งก และใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ มาด้วยกัน มาด้วยกันเอ้ามาด้วยกัน มาด้วยกัน เรากองเชียร์ต่างพร้อมใจกัน เรารักสุพรรณ เชียร์ฟุตบอลสุพรรณ เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้นคือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความภูมิใจ ไปชั่วชีวิต
สุพรรณสร้างสุพรรณตามนโยบายตามรูปแบบตามวิธีการพัฒนา
ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลานเป็นยอดนักฟุตบอล
นะครับรักสุพรรณ เราเองแฟนบอลสุพรรณเองก็รักสุพรรณช่วยกันสร้างสุพรรณครับสร้างสุพรรณสร้างด้วยเกมกีฬาสร้างด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ
ช้างศึกยุทธหัตถี
ให้พี่น้องทั่วประเทศได้รู้จักในเมืองสุพรรณได้มากขึ้น
ฝีมือดีนามไม่ลือกระชอน
นะครับ วันนี้มาท่านเองนะครับมาให้กำลังใจคุณ
รับใช้แผ่นดินเกิดเมืองนอนชิงนำไปก่อนยิงให้ได้ประตู
แน่นอน เพราะว่า ดังที่บอกแล้วว่าราชบุรีมิตรผลนี่แข่งมาสี่โรโต้ก็ยังวอร์มอัพร่างกายอยู่ครับ
ชัยชนะในสนามคือประตูชัยชนะยิ่งใหญ่ชนะใจคนดู
นอกจากนั้นตัวยืมตัวที่ประสานงานมาจากบุรีรัมย์
สู้ไม่ถอยยิงไม่มีหยุดเป็นสุภาพบุรุษทั้งในและนอกสนาม
อย่างนั่นคือราชบุรี วันนี้เจ้าบ้านเองครับประธานสโมสรนั่น ต้องเรียกว่า
สมญานามช้างศึกยุทธหัตถี สมญานามทีมช้างศึกยุทธหัตถี สโมสรฟุตบอลสุพรรณเอฟซีมียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ
กับบุรีรัมย์ เอฟ ซี นะครับก็เป็นตัวบุรีรัมย์ เอฟ ซี ที่เพิ่งได้แชมป์ลีกมาหนึ่งหน
สโมส รฟุตบอลสุพรรณเอฟซีมียอดนักเตะชั้นดีอนาคตสดใส รักสุพรรณเชียร์บอลสุพรรณเราต่างพร้อมใจกันเชียร์ทั้งกายและใจ ทีมช้างศึกยุทธหัตถีผู้ยิ่งใหญ่จงนำถ้วยแห่งชัยมาให้กับชาวสุพรรณ มาด้วยกัน มาด้วยกัน
ปลูกฝังของการ
มาด้วยกัน
เป็น นักกีฬาที่ดีของเยาวชน
มาด้วยกัน เรากองเชียร์ต่างพร้อมใจกัน
อยู่
เรารักสุพรรณ
ของท่านมาเต็มสนาม
เชียร์ฟุตบอลสุพรรณ
เป็นสหหมายเลขสิบหกความหวังความแข็งแกร่งยุทธนาจงนอกสตัปเปอร์ตัวฝากหมายเลขยี่สิบแปดที่ว่าแม่ทูลูสอน โมปิดบัญชีสองคนคาดหวังจากแฟนบอลสุพรรณวันนี้ครั้งนี้ต้องมีสกอร์ นาวีจันงามและพิพัฒน์ต้นกัญญา โดยมีพันตำรวจเอกพยัคฆ์วุฒิพานิชเป็นผู้จัดการทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เป็นความภาคภูมิใจ ที่ยิ่งใหญ่ของลูกสุพรรณ
วรวุฒิศรีมะคา
เสื้อสีแสดน้ำเงินนั้น
ประธานสโมสรวรวุฒิศิลปอาชา
คือรางวัลเพิ่มคุณค่าชีวิต
และรอง
ครั้งหนึ่งในชีวิตเป็นความภูมิใจ ไปชั่วชีวิต
เอาละครับเป็นเกมที่หลายคนตั้งตารอคอยครับ
ผลิตผลคนสุพรรณบุรีเราก็มีลูกหลากเป็นยอดนักฟุตบอล ทีมช้างศึกยุทธหัตถี ฝีมือดีนามนี้ลือกระชอน รับใช้แผ่นดินเกิด
สวัสดีครับผมเซียกิมแมนซันบัตนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี
เฮ้ยกี่นั่นไม้กอง อู้พระเจ้าขอโทษ